รถคันที่เราดูอยู่นะครับ คันนี้คือรถ Xpander นะครับ ตัว Xpander Cross นะครับ HEV นะครับ ออกแบบให้เป็น เหลี่ยมเป็นสันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ การออกแบบในส่วนของตัวกระจังหน้าเองเนี่ยก็จะออกแบบเป็นลักษณะเป็นทรงรังผึ้งนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับสัญลักษณ์ HEV อยู่นะครับบริเวณที่กระจังด้านหน้านะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ก็จะแยกเป็น 2 ชั้นนะครับ ด้านบนนะครับเป็นไฟคริสตัล LED เป็นไฟ Daytime Running ก็คือเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วยนะครับครับ และมาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ก็จะมีชุดแต่งนะครับ เป็นลักษณะเป็น cross design นะครับ เป็นกาบพลาสติกสีดำนะครับ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยขับผ่านทางลูกรังนะครับ ไม่ให้เศษหินเนี่ยกระเทาะนะครับถึงสีของตัวถังของรถนะครับ แล้วก็บริเวณราวหลังคาของรถเนี่ยก็ยังมีตัวจุดยึดนะครับ ให้ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมนะครับ บริเวณ rack หลังคานะครับ เพื่อเพิ่มเนื้อที่นะครับในการเก็บสัมภาระด้านบนหลังคาได้มากยิ่งขึ้นครับ และด้านข้างนะครับยังมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับไซส์ 17 นิ้วนะครับ และด้านหลังเองเนี่ยก็จะปรับครับตัวเบรกระบบเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกครับให้ทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ครับและด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟนะครับ ด้านหลังเป็นแบบ LED นะครับทรงตัว T-shape นะครับอันนี้ก็เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็เพิ่มความสว่างชัดเจนนะครับ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ทางไกล หรือว่าเวลาที่ลูกค้าขับขี่ตอนคืนนะครับงั้นคันหลังเองเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ฝาท้ายนะครับก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะเปิดแล้วก็สามารถใส่ของได้สะดวกสบายขึ้น ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นบริเวณชุดตกแต่งใต้กันชนนะครับสำหรับ Xpander Cross นะครับก็จะมีดีไซน์ที่ต่างจากตัวรุ่น Xpander HEV โดยมีแถบนะครับเป็นสีเงินด้านล่างนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยนะครับยังเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ช่วยทำให้จับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นใหม่แบบใหม่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นหน้าปัดที่แสดงผลข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนนะครับ รวมถึงการไหลเวียนพลังงานนะครับ หรือ energy flow เองเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้จาก หน้าปัด เรือนไมล์ได้เลยนะครับ Xpander HEV Xpander Cross HEV นะครับก็ยังมาพร้อมกับเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายและใช้งานได้ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เลื่อนนะครับ จะเลื่อนลงนะครับ ผลักขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการ park นะครับ เราก็แค่กดตัว P ได้เลย การขึ้นลงบริเวณแถว 2 นะครับของรถ Xpander นะครับ HEV เองเนี่ยสะดวกนะครับ เพราะว่าประตูบานใหญ่ นะครับ และตำแหน่งเบาะที่นั่งเนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ ในระดับที่ค่อนข้างสูงกว่ารถเก๋งนะครับ ในเวลาที่เราก้าวขาขึ้นลงหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะขึ้นลงรถนะครับ แค่หย่อนตัวนะครับ จะเห็นว่าศีรษะนะครับก็ไม่ติดด้วยนะครับอันนี้แล้วก็สามารถที่จะหมุนตัวเข้ารถหรือออกจากรถนะครับ หมุนตัวนะครับ และขึ้นได้เลยนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานรถคันนี้เองเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับนั่งบริเวณแถว2เองเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอพามาชมนะครับ7 Drive Mode ของรถยนต์ Mitsubishi Xpander HEV นะครับ โหมดแรกนะครับเป็นโหมด normal นะครับ โหมด normal แล้วก็จะเป็นโหมดที่ปรับในส่วนของการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยการตอบสนองคันเร่งนะครับ แล้วก็การทำงานของระบบ traction control เนี่ยให้สมดุลกันนะครับ โดยจะดูจากทางกราฟทางด้านบนนะครับ ฝั่งซ้ายมือได้นะครับ นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของระบบการทำงานของ traction control เองเนี่ยก็จะปรับอยู่ในระดับที่เป็นปกตินะครับ ในส่วนของการทำงานของ AYC Active Yaw Control เองเนี่ยก็ปรับให้อยู่ในเลเวลที่เป็นปกติ การตอบสนองของคันเร่งเองเนี่ยก็อยู่ในโหมดปกตินะครับ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ปกตินะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถที่จะใช้งานในโหมด normal ได้ ครับและโหมดต่อมานะครับโหมด wet นะครับก็สำหรับการขับขี่ที่สภาพเส้นทางที่ฝนตกถนนลื่นนะครับ อันนี้ครับในส่วนของการปรับนะครับการควบคุมนะครับในส่วนต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับอันแรกนะครับในส่วนของระบบ traction control เองเนี่ยจะปรับให้การตอบสนองเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ระบบ AYC เนี่ยก็จะทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนการตอบสนองของคันเร่งเองเนี่ยก็จะปรับให้การตอบสนองเนี่ยลดลงจากโหมด normal นะครับเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับล้อเนี่ยเกิดอาการหมุนฟรีน้อยลง แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายเลยนะครับก็คือน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็จะปรับให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมเพื่อให้รถเนี่ยสามารถที่คุมได้ง่ายนะครับครับและอีกหนึ่งโหมดนะครับเป็น mud mode นะครับก็จะเป็นในพื้นที่ที่เป็นทางดินแล้วก็เกิดฝนตกนะครับหรือว่าหลังฝนตกนะครับก็จะมีความลื่นมากกว่าบนถนนปกติทั่วๆไปนะครับซึ่งโหมดตัวนี้เองนะครับก็จะปรับในส่วนของการทำงานของ traction control เนี่ยให้เรียกว่าให้ต่ำที่สุดก็ในส่วนของระบบ AYC เองเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะเรียกว่าไม่ได้ทำงานเลยนะครับเพื่อให้รถเนี่ย มีกำลังหรือว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยหรือมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยส่งกำลังไปที่ล้อได้มากขึ้น แล้วก็ในคันเร่งนะครับคันเร่งเองเนี่ยก็จะปรับให้มีการตอบสนองแค่ขีดเดียว แค่พอวิ่งผ่านในส่วนของทางที่เป็นดินนะครับอันนี้ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยยังปรับเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น normal อยู่นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะควบคุมรถได้ ครับและในโหมดต่อมานะครับโหมด gravel นะครับหรือว่าเป็นลักษณะสภาพเส้นทางนะครับที่เป็นทางลูกรังหรือเป็นทางกรวดนะครับ จะปรับในส่วนของตัวระบบ traction control นะครับให้ลดลงนะครับการทำงานลดลงนะครับเพื่อให้ล้อเนี่ยสามารถที่จะหมุนฟรีได้นะครับบ้างนะครับอันนี้ต้องเรียกว่าหมุนฟรีได้บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบ AYC นะครับก็จะปรับการทำงานให้เพิ่มมากขึ้น หรือตอบสนองได้เร็วขึ้นนะครับ Accelerate หรือว่าเป็นการตอบสนองของคันเร่งเองเนี่ยก็จะปรับให้ลดลงนะครับจากโหมด normal นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนของพวงมาลัยเองเนี่ยจะปรับให้มีน้ำหนักเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อให้การขับขี่หรือการบังคับเองเนี่ยบังคับได้ง่ายขึ้นนะครับผมครับโหมดถัดมานะครับโหมด Tarmac นะครับจะเป็นโหมดที่เหมาะกับสภาพเส้นทางที่ขึ้นเขาลงเขาอะไรพวกนี้เป็นทางลาดยางนะครับผมการตอบสนองของ traction control นะครับอันนี้ก็ยังคงไว้เป็นปกตินะครับแต่ว่าจะปรับในส่วนของระบบ AYC เนี่ยให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเพื่อให้เวลาที่เราเข้าโค้งเองเนี่ยเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องอัตราเร่งนะครับหรือว่าเป็นการตอบสนองคันเร่งเองเนี่ยจะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าอย่างเวลาที่เราขึ้นเขาเองเนี่ยเราอาจจะต้องใช้กำลังเยอะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะปรับให้มีน้ำหนักเนี่ยที่ตึงมือหรือว่าน้ำหนักเนี่ยมากที่สุดนะครับเพื่อให้เวลาที่เราบังคับเข้าโค้งเองเนี่ย เวลาที่ขึ้นเขาลงเขานะครับก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจนะครับผม ครับและในโหมดชาร์จนะครับอันนี้โหมดชาร์จนะครับก็เวลาที่ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะให้แบตเตอรี่นะครับมีการประจุนะครับโดยใช้เครื่องยนต์เนี่ยประจุกระแสไฟเนี่ยเก็บเข้าที่แบตเตอรี่ได้เยอะที่สุดนะครับก็คือจะเรียกว่าเต็มได้ทั้งหมด 5 ขีดครับอันนี้ซึ่งลูกค้าเองเนี่ยอาจจะเรียกว่าสามารถที่จะสั่งในโหมดชาร์จนะครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการจอดนะครับจอดรถรอนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เครื่องยนต์เนี่ยเขาติดการทำงานนะครับแต่ว่าเรายังคงนั่งรออยู่ในรถแล้วก็เปิดแอร์สามารถใช้งาน วิทยุนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยนั่งอยู่ในรถได้สบายๆนะครับผมอันนี้ครับและอีกหนึ่งโหมดนะครับเป็นโหมด EV นะครับโหมด EV เนี่ยก็เรียกว่าจะเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่ติดเลยครับตราบใดที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถใช้งานในโหมดชาร์จนะครับเพื่อให้ชาร์จเนี่ยกระแสไฟเขาเก็บเข้าที่แบตเตอรี่นะครับจนเรียกว่าถึงระดับ 5 ขีดนะครับอันนี้แล้วก็สามารถที่จะสวิตช์นะครับไปที่ EV mode นะครับแล้วก็จะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับอันนี้ในระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรบวกลบนะครับผมอันนี้ก็ทำให้เวลาที่เราเข้าบ้านหรือออกจากบ้านเองเนี่ยก็เรียกว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องทำงานเลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานรถมากยิ่งขึ้นนะครับ